ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น และพระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอน ผู้เป็นสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ เป็นวันอังคาร ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 4:40 น.ในเบื้องต้นนั้น หลังจากตื่น จากการจำวัด การหลับนอน ทำภารกิจส่วนตัว แปรงฟันล้างหน้าส่งน้ำ ก็ กระตุ้นให้ร่างกายสดชื่น ถ้าไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้า ไม่ส่งน้ำ ร่างกายก็ ไม่สดชื่น ไม่ชำระล้างความสกปรกออก รู้สึกไม่สดชื่น ยกเว้นแต่ ผู้ที่สกปรก ผู้ที่ไม่แปรงฟันไม่ล้างหน้า ไม่ส่งน้ำจนเป็นกิจวัตร ก็จะไม่รู้สึกอะไร ตีสี่เราลงมาเดินจงกรม เป็นการฝึก สติ ฝึกสมาธิ เป็นการกระตุ้น ร่างกาย เป็นการฝึกฝนร่างกาย จากนั้นก็นั่งสมาธิ ตอนนี้นั่งสมาธิ การเดินจงกรมการนั่งสมาธิเป็นการฝึก เรียกว่าฝึกทั้งร่างกาย ฝึกทั้งจิตใจ เป็นทฤษฎี คนไม่เคยเดิน กับคนที่เคยเดิน ความแข็งแรงความอดทน ก็แตกต่างกัน คนที่ไม่เคยนั่งสมาธิโดยเฉพาะการนั่ง อยู่กับพื้น นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย วางไว้เหนือตัก ตั้งกายให้ตรง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนั่งในอิริยาบถในท่าดังกล่าว มีความละเอียดขึ้นไปบอกว่ามือขวาวางซ้อนกันมือซ้าย นิ้วโป้ง หรือหัวแม่มือ จรดกัน แค่หัวแม่มือจรดกัน ก็ช่วยทำให้เกิดสมาธิ หรือการนั่งตัวตรง ก็ช่วยทำให้เกิดสมาธิ ถ้าสมาธิหายความง่วงเหงาหานอนมันครอบงำเมื่อไร นิ้วที่มันจรดกันอยู่เนี่ยมันก็จะหลุดออกจากกัน กายที่ตั้งตรง มันก็จะควบคุมบังคับไม่ได้ เอ็นซ้ายเอ็นขวาโยกหน้าโยกหลัง เรียกว่าสับประงก ถ้าไม่ฝึกฝน มันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้น จึงใช้ วิธีการ หลายสิ่งหลายอย่าง ในการเป็นอุปกรณ์ในการฝึก ที่ผ่านมาเช่น ลูกเณรนี่ ชอบนั่งหลับ ชอบนั่งสับประงก ก็เอา อุปกรณ์ เช่นหนังสือ หรือก้อน วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง วางเทินไว้บนศีรษะ บอกว่าไม่ให้มันหล่นลงมา ก็ต้องระวัง สับประงกไม่ได้ เดี๋ยวของที่วางอยู่บนศีรษะมันจะตกลงมา ก็เป็นตัวช่วยทำให้เกิดสติ ในสมัยเป็นเด็กๆ สมาธิบางครั้งมันก็เกิดขึ้นโดยเราไม่รู้จักว่านั่นเป็นสมาธิ เช่นเป็นนักเรียน ให้เดิน เดินแข่งกัน เดินแข่งกัน โดยเอาก้อนอิฐ มาวางเทินไว้บนศีรษะ แล้วก็เดินแข่งกัน ออกจากจุดสตาร์ท เดินไปโดยมีก้อนอิฐวางเทินบนศีรษะ เดินไปอ้อมหลัก แล้วก็เดินกลับมา โดยมิให้ ก้อนอิฐนั้นร่วงหล่น ถ้าหล่น ก็ต้องหยุด จับขึ้นมาวางใหม่ คนที่เดินด้วยกันเขาก็เดิน ออกหน้าไปไกลแล้วก็ต้องระวัง สติ มันคอยระวัง ก้อนอิฐไม่ให้มันตก เป็นการฝึกสติ ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่านั่นเป็นการฝึกสติ รู้แต่เพียงว่าทำอย่างไร เราจึงจะชนะ นั่นเป็นการฝึกหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำ เคยไปเห็นศูนย์ฝึกสมาธิแห่งหนึ่ง ที่เวลส์ อยู่ติดกับประเทศอังกฤษ ศูนย์ฝึกสมาธิ นอกจากการให้นั่งเฉยๆแล้ว ก็มีการฝึกด้วยวิธีการอื่น เช่นทุกคน ยืน ตรงเข้าแถว มือขวาหรือมือซ้ายที่ถนัด เอาท่อนไม้ อาจจะเรียกไม้พอง เป็นท่อนไม้ยาวๆ เอาวางไว้บน ฝ่ามือ แล้วก็ออกเดินพร้อมกัน ใกล้ๆเอาก้อนหินเทินบนศีรษะนี่แหละ แต่เปลี่ยนเป็นไม้ แล้วก็เลี้ยงไม้นั้นไว้ไม่ให้หล่นออกจากมือ ค่อยๆเดินไป แล้วก็เดินกลับมาสู่ที่เดิม ผู้ที่ มีไม้อยู่บนมือก็ต้องระมัดระวัง ไม่ให้ไม้หล่น ใหม่ๆก็มีปัญหา ไม่สามารถที่ประคองได้ พอฝึกไปสักระยะหนึ่ง ก็สามารถเลี้ยงไม้ได้ดี หรือการฝึกบางครั้ง มีท่อนไม้ ลักษณะ คล้ายๆเสา ต้นไม่โต แค่เท้าขึ้นไปเหยียบได้ วางไว้บน พื้นดิน ให้ผู้ฝึกสมาธิขึ้นไปเดินไปยืนที่ไม้ โดยเริ่มจาก เรียกว่าโคนไม้ แล้วก็เดินเลี้ยงตัว ค่อยๆเดินไปจนสุดปลายไม้ ค่อยๆหมุนตัวกลับ บน ท่อนไม้นั้น โดยไม่ให้ เท้าสัมผัสพื้นดิน เดินบนพื้นดิน มันก็เดินได้ปกติธรรมดา พอบอกขึ้นไปเดินบน ท่อนไม้นั้นนะ เท้ามันก็สัมผัสในพื้น เท่ากัน แต่ว่ามันเป็น ท่อนไม้ ก็เกิดการปรุงแต่ง ว่ามันจะร่วงมันจะหล่น ก็ต้องเพิ่มสติมากขึ้น เท้า ก้าวไปสลับขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ไปจน สุดปลายไม้ พอสุดปลายไม้นี่มีปัญหา บนพื้นดินนี่มัน เนื้อที่มันกว้าง สามารถกลับตัวได้ ไม่มีปัญหา พอขึ้นไปบนต้นไม้นี่ สติต้องเพิ่มขึ้นมาก ต้องค่อยๆกลับ เท้าต้องค่อยๆ หมุน ก็ ต้องระมัดระวังมากขึ้น พอทรงตัวได้ ก็เดินกลับมาจุดเดิม เดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ พอมีความ คุ้นชิน มีความชำนาญแล้ว ก็เพิ่มระดับความสูงของไม้ขึ้นไปอีก 50 เซน ตอนนี้เรายิ่งรู้ว่าไม้ไม่ วางอยู่บนผืนดิน ความกลัว ความประหม่า ความปรุงแต่งก็ย่อมเกิดขึ้น เพิ่มขึ้น ถ้าเราเดินพลาด หล่นมาจากไม้นั้น ก็จะเจ็บ ความระวังก็เพิ่มมากขึ้นก็เดิน บนไม้ เดินไปเดินมามันก็เกิดความคุ้นชินก็เดินได้ อันนี้ยังธรรมดา การเพิ่มระดับก็เพิ่มไปเรื่อยๆ จาก 50 ก็เป็น 100 อะไรแบบนี้ ก็มีความคุ้นชินกับการเดิน ต่อไปท่านก็ให้ ยืนบนท่อนไม้เหมือนกัน แต่ให้ หลับตา ให้หลับตาแล้วก็เดินลักษณะเดียวกัน พอหลับตานี่ยิ่งเป็นปัญหา เพราะมันมองไม่เห็น เป็นปัญหาก็ต้องหาวิธีการที่จะให้ เดินไม่หล่น หลับตาลง แต่นี้ก็ต้องใช้ การสัมผัส ใช้ประสาทสัมผัส ใช้กายสัมผัส เท้าที่เรายืนมันจะเพิ่มความรู้สึก เท้าที่สัมผัสกับพื้นมากยิ่งขึ้น ค่อยๆยกเท้าขึ้น ค่อยๆก้าวเดิน ยกเท้า ขวา เท้าซ้าย จะมีสติมากยิ่งขึ้น เพราะตามองไม่เห็นก็ต้องใช้ ประสาทสัมผัสส่วนอื่น เท้าก้าวไปต้องระวัง 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รู้ว่ามันจะสุดปลายไม้ ก็ต้องยิ่งมี ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยวเลย ปลายไม้แล้วหล่น ก็ต้องระวังเท้าต้องสัมผัสว่ามันพ้นปลายไม้พอดีปลายไม้หรือยัง แล้วก็ค่อยๆกลับตัวเหมือนเดิมแต่ว่าตาเราหลับอยู่ ใหม่ๆลำบาก แต่ ค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปค่อยๆฝึกไปก็สามารถทำได้ อันนี้ก็พูดให้ ท่านทั้งหลายมองเห็นภาพ ของการฝึก ว่าสมาธินั้นนอกจากมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้ว ต้องมีการฝึกฝน มันก็จะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น คนที่ร่างกายเป็นปกติ กับคนที่ร่างกายพิการเช่น คน พิการทางสายตา คนพิการทางหู เขาจะมีประสาทสัมผัสที่ ดี ที่มีความละเอียดกว่าคนทั่วๆไป เพราะก็ต้องใช้ ประสาทสัมผัสเหล่านั้นทดแทนที่ขาดไป ตัวของเราเองถ้าหากเราฝึกฝนสมาธิ เราจะลืมตาเราจะหลับตา เราจะทำกิจอย่างหนึ่งอย่างใด ในชีวิตประจำวัน ความรู้เท่ารู้ทัน ในสิ่งต่างๆนั้น มันก็จะดีกว่าคนทั่วไป เราฐานะเป็นพระภิกษุ ฐานะเป็นสามเณร เป็นนักบวช เป็นผู้ที่มี ศีลมีวินัย มากกว่า ญาติโยมมากกว่าอุบาสกอุบาสิกา จึงต้องมีความ ระมัดระวัง มีความสำรวมกายสำรวมวาจา มากกว่าคน ที่กล่าวมา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ บัญญัติข้อพระวินัยไว้ ให้ประพฤติปฏิบัติ มีความละเอียด มีความระมัดระวังมากกว่าคน ทั่วไปมากกว่าญาติโยม ญาติโยมมีศีล ห้า มีศีล สามเณรศีล10ของพระนี่มี227เรียกว่ารอบกายรอบด้านจะทำอะไรต้องระมัดระวัง ในเสกิยวัตรข้อปฏิบัติ เรียกว่าเป็นมารยาทท่านก็สอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนการเดินการนั่งการนอนให้ระมัดระวัง รับประทานดื่มกินพูดคิด ท่าน มีความละเอียดมาก เช่นการรับประทานอาหาร การฉันอาหาร อันที่จริงมันก็เป็นมารยาททางสังคม ทางครอบครัวเกิดมาพ่อแม่ ปู่ย่าตายายก็อบรมสั่งสอน บุตรหลานในตระกูลอยู่แล้วว่าให้มีมารยาท การให้โอกาสมีมารยาทต่อตนเอง มีมารยาทต่อบุคคลอื่น ในข้อพระวินัย การฉันอาหาร เช่นภาชนะ ฉันก็ไม่ให้เกิดเสียงดัง ไม่ให้มีเสียงกระทบช้อน บาตร จานอะไรต่างๆไม่กระทบเสียงดัง บาง สำนักปฏิบัติ คนที่บวชเข้ามา ก็ยังมี เสียงดังกับการใช้ภาชนะก็ต้องฝึกกัน หรือบางแห่งก็ ไม่ใช้ช้อน ใช้มือเปิบเลยก็มี ก็ ช่วยลดเสียงดัง แต่ของเราใช้ช้อนกันอยู่ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง เราก็ต้องเพิ่มสติมากขึ้น จะตักข้าวแต่ละคำเนี่ยก็ต้องระวังไม่ให้มีเสียง อันนี้เป็นการฝึกสติ นอกเหนือจากการที่เรานั่งหลับตาดูลมหายใจเข้าออก การรับประทาน การฉัน การดื่ม ต้องใช้ ภาชนะอะไร ต้องเป็นอย่างไร เช่น ในผู้ที่ ปฏิบัติ วัด ที่ฉันอาหาร ในบาตรเนี่ย อันนี้พูดถึงเรื่องบาตรเป็นภาชนะที่เราใช้ในการฉัน หรือแม้กระทั่งเป็นกระเป๋าเดินทางเลย บาตรพระจะใบใหญ่ วัดป่าเนี่ยบาตรจะใบใหญ่ เพราะว่าใช้เป็นกระเป๋าเดินทางเวลาเดินธุดงค์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็บรรจุลงไปในบาตร เวลาก่อนที่เราจะนำบาตรไปใส่อาหารก่อนที่จะออกบิณฑบาต ไม่ใช่ว่าจับบาตรได้ก็คล้องไหล่สะพายไปเลย บาตรเรารักษาเอง รักษาอย่างดี บวชเข้ามาบาตรก็มีอยู่ใบหนึ่ง ต้องรักษาอย่างดี บาตรที่ใช้ในชีวิตที่บวชมาเนี่ยมีแค่2ใบ ในระยะเวลาหลายสิบปี ใช้บาตรแค่2ใบ ใบที่1ตอนเป็นสามเณรใช้มาจนกระทั่งบวชเป็นพระ ก็เปลี่ยนบาตรก็ใช้เรื่อยมา ก่อนที่จะออกไปบิณฑบาตเนี่ย จะเอาน้ำใส่ไปในบาตร แล้วก็จับบาตรหมุนไปหมุนมา ให้น้ำนั้นชำระล้างฝุ่นละอองออก แล้วก็เทน้ำทิ้งให้แห้ง แต่ไม่ต้องเช็ด เช็ดเดี๋ยวเปื้อนอีก แล้วก็ออกไปรับบิณฑบาต ญาติโยมก็ใส่บาตรใส่ข้าว ใส่อาหารต่างๆลงมาในบาตร กลับมาเราก็ตักข้าวออก เหลือไว้เฉพาะที่เราจะฉันตามมากน้อยแต่ละบุคคลแตกต่างกันไป แต่เอาไว้เพียงพอกับที่เราฉัน นอกนั้นก็ตักออก อาหารที่มาใส่ในบาตรก็ประเคนจากองค์ที่1ไล่ไป2 3 4 5 6 7 8 9 จนสิ้นสุดรูปที่นั่งสุดท้าย อาหารที่ประเคนองค์ที่1นี่เป็นการฝึกเป็นการปฏิบัติ ไม่ให้เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นต่อความอยาก ฝึกการมีเมตตาต่อบุคคลอื่น เราอยากฉันอะไร ก็บุคคลอื่นเขาก็อยากฉันเหมือนกับเรา เราก็ตักพอประมาณ โดยคำนึงถึงปากท้องของบุคคลอื่น พระเณรรูปอื่น ตักใส่ไป หรือบางครั้ง เราจะฝึกกิเลสของเรา ความอยากมันเกิดขึ้นอันนั้นอร่อย อันนั้นน่าฉัน ถ้ามันรู้สึกว่ามันอร่อยมันน่าฉัน เราก็ไม่ตักมันซะ ก็ปล่อยให้บุคคลอื่นไป เรียกว่าฝืนความรู้สึกตัวเอง อย่างนี้ มันไม่อร่อย อย่างนี้เราไม่ชอบ เราก็ฝืนตักมันมา ฝืนในสิ่งที่ไม่ชอบ อันนี้เป็นการก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง เวลาฉัน ในวินัยบอกไว้ว่าไม่ให้ มีเสียงดัง แม้กระทั่งเสียงเคี้ยวอาหาร เสียงอะไรไม่ให้มีเสียงดังจับๆไม่ให้มีเสียงดังซุดๆในวินัยบอกเอาไว้ วินัยมีไว้เพื่อให้เราศึกษาพิจารณาและนำมาปฏิบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรา เป็นการฝึกสติทั้งสิ้น ฉะนั้นให้เราค่อยๆศึกษาค่อยๆปฏิบัติดู ก็จะเกิดประโยชน์ อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็นำมาเล่าสู่กันฟัง อีกอย่างหนึ่ง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน เตือนสติอยู่บ่อยๆ เวลาเราไปฉันอาหารที่ไหนอย่างไร ถ้าเขาไม่ใช่ญาติไม่ใช่ภาวนา เขาให้อะไรมา เราพิจารณาแล้วไม่เป็นโทษ เราก็ฉันสิ่งนั้นไป โดยไม่ต้องไปเรียกร้อง ขอนู่นขอนี่ขอนั่น ขอน้ำปลาขอพริกขออะไรเพิ่ม ก็พิจารณาเท่าที่เขาให้มา มันจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องปรงในลักษณะใดโอ้บุญวาสนาบารมีเรามีเท่านี้ บุญเรามีเท่านี้ เราได้ของ อย่างนี้ ปราณีตบ้างไม่ปราณีตบ้าง บุญเรามีเท่านี้เราก็ใช้เท่านี้ฉันเท่านี้ เรียกว่าปรงพิจารณา ไอ้ความทุกข์ความอยากความอะไรมันก็จะลดหายไป แต่ถ้าเราไม่ฝึก เราชอบฉันเค็มไม่มีน้ำปลา เรียกร้องวุ่นวาย ก็เป็นภาระอะไรต่างๆแล้วก็ค่อยๆตัดตรงนั้นมันออก ค่อยๆฝึกมันทำได้มันทำได้ ค่อยๆฝึกมันก็สามารถที่จะ บรรเทาสิ่งต่างๆหรือนิสัยต่างๆของเรามันลง เราบวชมา เราปฏิบัติธรรมเพื่อฝึก ก็ทำได้ก็ฝากท่านทั้งหลาย เป็นข้อพิจารณาเป็นข้อศึกษา ค่อยๆปฏิบัติ ดังนั้นการทำสมาธิการทำอะไร ฝึกสติฝึกอะไรไม่ใช่เฉพาะเรานั่งหลับตา เกิดสติเกิดสมาธิเกิดความสงบ พอลืมตาแล้ว ไม่ได้เอาไปใช้เลยอันนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ หลับตานี่เป็นภาคทฤษฎี เรานำไปใช้จริงๆในขณะที่เราลืมตา มัน ได้บ้างผิดบ้างพลาดบ้างก็ดีกว่าเราไม่ฝึกอะไรเลย เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ ท่านจะเห็นประโยชน์ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้